รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเมืองไทยดีๆนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับผลไม้ขึ้นชื่อนะครับมันคือส้มโอท่าข่อยนะครับซึ่งที่นี่เองนะครับเขาเนี่ยมีการต่อยอดภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในเรื่องของการนำมาแปรรูปนะครับด้วยส้มโอหนึ่งผลนะครับเขามีการนำเปลือกนำเนื้อนะครับแล้วก็นำโฟมสีขาวเนี่ยไปต่อยอดด้วยภูมิปัญญาหลากหลายเลยครับผมเอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้ววันนี้เองครับผมอยู่ที่สวนลุงแลนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าลุงแลเนี่ยเขาจะทำผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นอะไรได้บ้างไปติดตามรับชมกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กันที่สวนส้มโอของลุงแลนะครับซึ่งที่นี่เองนะครับเขามีการรวมกลุ่มกันนะครับในเรื่องของการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาชาวบ้านวันนี้นะครับภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับจะมีความน่าสนใจอย่างไรครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับลุงแลครับเจ้าของสวนส้มโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมลุงเล อ่าโพวัฒน์ครับอ่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์พัฒนาและแปรรูปส้มโอท่าข่อยครับ อืม และตัวที่กลุ่มนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับ
ครับ
ก็ทาง เอ่อไม่ว่าทางเกษตรจังหวัดหรือเกษตรอำเภอ หรือเป็นสวพ
ครับ
ก็ เอ่อสสว อะไรเนี่ยเขาก็มาช่วยสนับสนุนอยู่
ครับ
ครับ
ต้องถามลุงแลว่าลุงแลทำสวนส้มโออันเนี้ยทำมานานหรือยังครับ
อ่าทำมายี่สิบกว่าปีครับ เกือบเกือบสามปีสามสาม
ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีเริ่มต้นนี่คือจากการทำสวนเล็กๆเลยหรือเปล่าครับลุงแล
เนี่ย ใช่ครับ ตอนแรกก็ก็ทำค่อยๆขยับขยายมาตั้งแต่เล็กๆมาเราก็ค่อยๆขยายจนจนเต็มพื้นที่เลยครับ เราก็ยกร่องนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่า
ครับแล้ว แล้วตอนนั้นตอนนั้นนะครับลุงแลส่งออกส้มโออย่างเงี้ยครับคือเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
อ่าตอนนั้นการส่งออกก็มันก็ยังไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีพ่อค้าเนาะพ่อค้าก็มีน้อยส่งออกอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยมีเลยเราก็ต้องส่งแบบตลาดไทยเพื่ออะไรตลาดสี่มุมเมืองอะไรประมาณนั้นเนาะก็มาซื้อไปเป็นอ่าจะเป็นเทศกาลช่วงตรุษจีนช่วงอ่าศาสตร์จีนอะไรเงี้ยเขาจะซื้อช่วงนั้นจะเยอะหน่อยแต่ว่าทางการทำส้มนอกจะไม่ค่อยมีจะมีแค่ลงหรือสองลงเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
จนปัจจุบันนี้ลงเกิดเยอะเลยครับประมาณแปดเก้าลงเลยครับ
ครับ อย่างอันนี้คือเป็นสวนส้มโอพันธุ์ท่าข่อยใช่ไหมครับลุงแลครับ
ใช่ครับพันธุ์ท่าข่อยครับ
ต้องถามลุงแลก่อนว่าพันธุ์ท่าข่อยเนี่ยคือมันแตกต่างจากพันธุ์อื่นยังไงเอ่ย
อ่าท่าข่อยเป็นเป็นเขาเป็นอ่าเป็นส้มที่แบบเป็นเฉพาะตัวเขาเขาจะมีแบบอ่าหนึ่งอ่าหวานอมเปรี้ยวเนาะและก็สีเขาออกสีชมพูแล้วก็อ่าจะไม่มีเมล็ดเลยครับเมล็ดเขาจะไม่มีเลยแล้วก็รสชาติเขาจะมันจะแตกต่างกับส้มอื่นครับ
ครับ ครับ อย่าง
เขาจะเป็น
ครับอย่างสายพันธุ์อื่นนี่คือมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
เป็นเอกลักษณ์ครับ อ่ามีทั้งหมดมันปัจจุบันนี้โพบช้างมีประมาณสี่สายพันธุ์ครับคือมีท่าข่อยขาวตังกวาขาวทองดีและก็อ่าตอนนี้ทับทิมสยามเข้ามาแล้วครับเพิ่งจะเริ่มเข้ามาปลูกกันก็เยอะเลยครับตอนนี้
อืม แล้วอย่างมีสี่สายพันธุ์เนี่ยคือเวลาเราพูดถึงจังหวัดพิจิตรเนาะคุณผู้ชมครับเราก็จะพูดถึงส้มโอท่าข่อย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นผลไม้เขาเรียกว่าคืออ่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของผลไม้ที่นี่อะที่นี่เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเป็น จี ไอ ครับส้มโอท่าข่อย
อ่า ครับแล้วในเรื่องของราคาครับเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับส้มโอท่าข่อยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าส้มโอท่าข่อยราคาเขาจะถูกกว่าประมาณสองถึงสามเท่าประมาณนั้นเนาะเพราะว่าส้มโอท่าข่อยอย่าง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 แพงสุดก็ประมาณยี่สิบบาทเนาะแต่ถ้าเป็นอ่าส้มโอขาวตังกวาพวกนั้นเขาจะแพงเยอะเลยแพงกว่าสองสามเท่าคือประมาณหกสิบ
อืม ครับ อืม
อะไรประมาณห้าสิบถึงหกสิบ
ทีนี้พอราคามันต่ำกว่าสายพันธุ์อื่นเราต้องถามลุงแลว่าทำไมลุงแลถึงอนุรักษ์ส้มโอพันธุ์ท่าข่อยไว้
เพราะว่าส้มโอท่าข่อยมันเป็นส้มที่ว่าผมคิดว่าอนาคตข้างหน้ามันน่าจะเราน่าจะอนุรักษ์ไว้เขาจะมีความโดดเด่นครับเขามีความโดดเด่นในตัวอยู่เพราะว่าอืมรสชาติอะไรเขาจะไม่เหมือนส้มอื่นเลยเขาจะ
อืม อืม
และก็เป็นส้มอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากอนุรักษ์ว่ามันเป็นส้มโอที่ประจำจังหวัดของเรามันเป็น
ครับ
จี ไอ ผมเลยก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ครับประมาณนั้นนะครับ
อืมปกติแล้วครับลุงแลครับส้มโอที่เนี่ยคือส่งออกไปขายยังที่ไหนบ้างครับ
อ่าส่วนมากที่ถ้าถ้าในประเทศไทยก็ส่งในแถวตลาดไทยสี่มุมเมืองอะไรอัญญาลาอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าไปนอกก็คือประเทศจีนครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็อย่างอย่างนอกจากในเรื่องของการส่งออกตรงเนี้ยครับในส้มโอหนึ่งลูกเนี่ยลุงแลสามารถเอาไป อ่าประยุกต์อะไรยังไงได้บ้างเอ่ย
ส้มโอส้มโอท่าข่อยนี่สามารถทำได้ได้ทุกส่วนเลยครับ
ครับ
กระทั่งผิวผิวตอนนี้เราก็ทำเรามีเครื่องกันเนาะที่ในกลุ่มตอนนี้ก็ทางเกษตรจังหวัดเขาก็ได้
ครับ
ทำเครื่องกันส่งเครื่องกันมาให้เนาะก็มีกันเป็นน้ำมันหอมระเหยเนาะ
ครับ
เราก็เอาผิวไปไปทำตอนนี้กำลังทำอยู่ครับในกลุ่มก็เริ่มเริ่มเริ่มทำอยู่เพราะว่าเราเพิ่งได้เครื่องมาครับ
ครับ
แล้วก็ โฟมแล้วก็ไปแช่อิ่มคือววมาสอนการแช่อิ่มของส้มโอแล้วก็
ครับ
เนื้อเนื้อก็เราก็สามารถจะ ทำไวน์ได้แล้วก็ทำ
อ่า
ชาชาส้มโอ
อันอันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเอาสามารถไปทำไวน์ได้
ใช่ครับ
คือนี่คือเป็นแนวคิดของกลุ่มใช่ไหมครับที่ว่าเราจะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับอนาคตข้างหน้าเราจะทำ
เรียกได้ว่าทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นอ่ะตัวผลตัวเนื้อเองก็ไปทำได้ตัวโฟมที่เป็นสีขาว
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับไปแช่อิ่มได้ครับ
ก็ไปต่อยอดในเรื่องของการแช่อิ่มอ่ะเอาไปทำไวน์
ครับ ใช่ครับ
แล้วที่ลุงแยอ่าลุงลุงแลพูดเมื่อสักครู่ก็คือในเรื่องของเอาไปทำแยมส้มโอ
ใช่ครับ
อ่าเรียกได้ว่าเอาไปต่อยอดเอาไปแปรรูปเอาไปสร้างมูลค่าได้อีกเยอะเลย
ใช่ใช่ครับ
กลุ่มตรงนี้เองครับผมเขารวมกลุ่มกันมีชาวบ้านมารวมกันเยอะไหมครับ
อ่าประมาณเกือบสี่สิบครับสามสิบ
สี่สิบโอ้สามสิบสี่สิบถือว่าเยอะนะ
ขึ้น เยอะครับ
ถือว่าเป็นชาวบ้านในในอำเภอโพประทับช้างเลย
ใช่ครับใช่ว่าที่เขาสมัครใจมามาร่วมกับเราครับเพราะว่า ที่เข้ามาอยู่กับเรานี่ส่วนมากจะเป็นส้มโอท่าข่อยด้วยกันครับส่วนมากจะทำส้มโอท่าข่อยด้วยกันคือต้องการจะมาช่วยอนุรักษ์ส้มโอท่าข่อยเนาะเพื่อให้ส้มโอท่าข่อยยังอยู่กับจังหวัดพิจิตรต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ อืม อืม อืมลุงแลก็มีความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ส้มโอท่าข่อยไว้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่เลยครับ
ซึ่งเป็นของดีเป็นผลไม้ประจำจังหวัดพิจิตรที่ใครไปใครมาเดี๋ยวคุณผู้ชมครับต้องนึกถึงส้มโอท่าข่อย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า คืออย่างตอนนี้เองเนี่ยเขาก็มีการอ่ะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เองครับลุงแลจากตอนจากเดิมเนี่ย ตอนนั้นที่เอามาแปรรูปเนี่ย เทคโนโลยีที่นำมาใช้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็แต่ก่อนนี้ก็มันคือใช้ใช้หมักเอาถ้าอย่างสมมติว่าเราจะทำเอ่อเป็นน้ำมันหอมระเหยเนาะเราใช้หมักดึงดึงน้ำมันออกมาอะไรประมาณนั้นคือมันยุ่งยากมัน
ครับ
มันคือได้น้อยด้วยเนาะ
อืม
มันยังได้น้อยแล้วคราวนี้ก็ พอเราได้ออกมาเมื่อเร็วๆนี้ก็ทั้ง อ่าสสวเขาก็มาทำฝึกน้ำมันหอมระเหยฝึกมาช่วยทำทุกอย่างทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยกันหมดเลยครับ
ครับและอย่างตอนนั้นที่ทำนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาครับผมมัน
ครับ
ช้ามันอะไรยังไงไหมครับ
ช้าครับเพราะว่ามันมันไม่มันมันช้าและได้น้อยครับและมันไม่มันไม่แน่นอนครับเพราะว่า
อืม
แม้แต่เครื่องมันไม่มาตรฐานครับคือมันมันไม่เหมือนปัจจุบันนี้เราได้เครื่องมาคือ
ครับ
มันมันมาตรฐานครับ
คือตอนนี้เรามีเครื่องแล้วถูกไหมครับซึ่งได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้ลุงแลนะครับพาเราไปดูนะครับกระบวนการหรือว่าเครื่องเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการแปรรูปนะครับในการสร้างมูลค่าของส้มโอนะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใช่ครับ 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 ครับ ครับครับครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฐานการแปรรูปนะครับมูลค่าของเปลือกส้มโอซึ่งลุงแลบอกว่าเครื่องนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเครื่องเดียวด้วยนะครับในภาคเหนือนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงแลกันดีกว่าว่าเครื่องนี้ใช้ยังไงลุงแลครับเครื่องนี้คือเป็นเครื่องอะไรครับ
เป็นเครื่องสกัดน้ำมันหอมระเหยครับเราเป็นที่ว่าเอามาจากเปลือกส้มโอท่าข่อยครับ
ครับ ครับ
คือเราจะต้องใช้ผิวผิวส้มโอท่าข่อยเอามาปอกใส่เพื่อมาสกัดเราต้องเอามาใส่ตะแกรงเนาะตะแกรงที่เขาอยู่อยู่ในเนี้ยครับ
อ่า ก็คือเรานำเปลือกส้มโอครับอ่ะก็คือมาใส่ตะแกรงถูกไหมครับที่เอาเปลือกส้มโอที่ปอกอะไรเรียบร้อยมาแล้วอ่ะมาใส่ครับแล้วไงต่อฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับใช่ครับ ก็เราก็มาใส่ในเครื่องนี้เพื่อเราต้องการจะแปรรูปเพื่อต้องการสกัดน้ำมันหอมระเหยคืออ่าพอเอาเอาเปลือกใส่แล้วเราก็ติดแก๊สเพื่อต้องการจะให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บเราก็ให้ให้น้ำมันไปออกช่วงโน้นเนาะเราก็ไปควบแน่นเพื่อต้องการให้น้ำมันไปลงที่ถ้วยแก้วนู่นอีกทีนึง
ครับ ครับ อ่า ครับก็คือเรานำเปลือกส้มโอไปใส่ใส่เสร็จแล้วก็คือเอามาลงเครื่องนี้ถูกไหมครับแล้วเดิมเดิมทีก่อนที่จะมีเครื่องนี้เราเมื่อก่อนเราใช้อะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตอนแรกเอ่อน่าจะเป็นการสกัดแบบอ่าการสกัดแบบอ่าจ้างเขาทำประมาณนั้นครับ
อ่าอ๋อไปจ้างเขาทำใช่ไหมครับเมื่อก่อนเรายังไม่มีเครื่องนี้เองแต่พอเรามีเครื่องนี้เองโอเคเราก็มีการอ่ะเอามาให้ความร้อนเราก็ควบคุมอุณหภูมิถูกไหมครับแล้วควบคุมอุณหภูมิแล้วยังไงต่อครับลุงแลครับ
ครับประมาณ ใช่ครับ ใช่ครับ อุณหภูมิอ่าตั้งแต่ความร้อนประมาณเจ็ดสิบขึ้นไปเราก็เริ่มเริ่มเดินเครื่องได้ทุกอย่างเราก็เริ่มเปิดเป็นน้ำมันหอมระเหยออกมาที่ที่ที่ต้องที่จะมาลงถ้วยแก้วแล้วเราก็เอาน้ำ
อืม ครับ
ความเย็นนะเอามาควบควบแน่นเพื่อต้องการให้
ระยะเวลาที่เราให้เปลือกส้มโออยู่ในนี้นานไหมครับลุงแล
แปดถึงสิบชั่วโมงครับประมาณนั้น
โอ้ในการสกัดครั้งหนึ่งเราใช้เวลาประมาณ
ใช่
แปดถึงสิบ ชั่วโมง
ใช่ครับ
กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นอ่ะเขาจะมีการควบแน่นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันครับ
ใช่ครับ ครับ ครับได้พอเครื่องเดินปุ๊บเราก็
ครับ
อ่าเราก็เปิดเครื่อง cooler ตัวนี้เพื่อต้องการให้แรงดันน้ำเข้ามาควบแน่นอยู่ในนี้ครับ
อ่า
เพราะว่าพอควบแน่นปุ๊บอ่าน้ำมันที่จะนั่นที่เขาจะหยดออกมาเป็นไอไอระเหยเนาะที่เราควบแน่นออกมาเนาะมันจะหลุดมันจะมาอยู่ในถ้วยแก้ว
ครับ ก็คือคือตอนนี้คือมันให้ความร้อนมาถูกไหมครับแล้วน้ำที่เป็นไอจากความร้อนตรงนี้ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนหม้อหุงข้าวอะที่เวลามันมีความร้อนมันจะมีแรงดันถูกไหมครับอ่ามันจะมีแรงดันความร้อนทีนี้ลุงก็บอกว่าจะมีน้ำเย็นจากตรงนี้มาประกบกันเพื่อให้เกิดการควบแน่น
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พอเกิดการควบแน่นแล้วคือมันจะกลายเป็นไอเป็นหยดน้ำลงมาซึ่งนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นสารสกัดจากเปลือกส้มโอ
ใช่ใช่ครับน้ำมันหอมระเหยครับนั่นนะครับแล้วเราก็มา
อ่า โอ้โห ครับคุณผู้ชมครับกว่าจะมาเป็นสารสกัดนะครับจากเปลือกส้มโอได้นี่คือใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเราได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ่าพอร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือเราก็คือเอาไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆถูกไหมครับก็คือ
ใช่ครับ ทำเป็น
อย่างที่ลุงแลถือ
ใช่ครับเป็นน้ำเป็นน้ำมันออกมานี่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับจากเปลือกส้มโอซึ่งพอเราได้ตรงนี้มาไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าลุงแลเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดในการสร้างผลิตภัณฑ์อื่นๆอ่าอย่างเช่นมีอะไรบ้างครับลุงแล
อ่าเป็นครีมครับตอนนี้เป็นครีมเป็นอ่าเป็นใช่ครับ
อ่าเป็นครีมเป็นโลชั่นอ่าแล้วก็เป็นปาล์มใช่ไหมครับสำหรับทาอ่า
ใช่ครับเป็นปาล์มใช่ครับใช่ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูผลิตภัณฑ์นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ
จังหวัดพิจิตรนะคะเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกส้มโอนะคะเยอะที่สุดของประเทศเนาะจะมีพื้นที่ปลูกส้มโออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่นะคะโดยพื้นที่หลักส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกที่อำเภอโพประทับช้างอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่นะคะแล้วก็มีปลูกด้วยกันทั้งหมด ห้า สายพันธุ์ได้แก่สายพันธุ์ขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้งท่าข่อยทองดีและทับทิมสยามนะคะแต่ส้มโอที่เอ่อเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรนะคะก็คือสายพันธุ์ท่าข่อยนะคะซึ่งตอนนี้ได้รับ จี ไอ ด้วยนะคะเป็นเครื่องเครื่องหมายบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะแต่สถานการณ์ของส้มโอท่าข่อยเนี่ยปัจจุบันจะมีพื้นที่ปลูกลดลงเรื่อยๆนะคะเนื่องจากราคาไม่ดีเท่าสายพันธุ์อื่นนะคะเพราะฉะนั้นชาวสวนก็เลยหันมาอนุรักษ์นะคะโดยมีการรวมกลุ่มกันสมัยก่อนนะคะภาพลักษณ์ของส้มโอท่าข่อยจะถูกจดจำในชื่อของคำว่าไม่เปรี้ยวไม่ขมไม่ใช่ส้มท่าข่อยนะคะทางหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของส้มโอจังหวัดพิจิตรเป็นส้มท่าข่อยอร่อยทุกลูกค่ะทางหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรและสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทับช้างเนาะก็ได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรนะคะอนุรักษ์พัฒนาและแปรรูปส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อยนะคะเราก็มีการสนับสนุนงบประมาณนะคะผ่านงบจังหวัดให้มีการแปรรูปส่งเสริมให้มีการพัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐานเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าส้มโอท่าข่อยเนี่ยมันขายได้ราคาไม่ดีเท่าสายพันธุ์อื่นๆเกษตรกรก็จะไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรนะคะก็จะไม่ได้มาตรฐานในการส่งออกแต่สายพันธุ์อื่นๆเนี่ยเขาก็จะทำเพื่อการส่งออกก็จะมีการใช้ปุ๋ยใช้ยาในอัตราส่วนที่ค่อนข้างเยอะแต่สายพันธุ์ท่าข่อยเนี่ยจะไม่ค่อยได้ดูแลเนาะก็เรียกว่าดูแลตามมีตามเกิดนะคะเราก็มาส่งเสริมเพื่อพัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐานที่จะส่งขายตลาดที่ เพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปนะคะนำนำส้มโอท่าข่อยเนี่ยมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ โดยใช้ทั้งเปลือกนอกเปลือกในนะคะที่มาแปรรูปและมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาส่งเสริมหลายหน่วยงาน เช่น วว นะคะ สสว หน่วยงานมหาวิทยาลัยนะคะ กรมวิชาการเกษตรก็จะมาให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกรเพิ่มเพื่อจะพัฒนาตัวนี้ค่ะ
สำหรับในส่วนของบทบาทหน้าที่นะคะของหน่วยงานนะคะ หน่วยงานของเราคือหน่วยงานสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ หน่วยงานเรานะคะจะมีศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ที่คอยสนับสนุนผู้ประกอบการทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการนะคะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากสสวค่ะ สิทธิประโยชน์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของช่องทางการตลาด ช่องการประชาสัมพันธ์ องค์ความรู้ต่างๆ ที่สสวจะให้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารได้ที่ เอส เอ็ม อี Connect เป็นแอปพลิเคชันของสสวโดยเฉพาะนะคะ ในแอปพลิเคชันนะคะจะมีในเรื่องของการรับองค์ความรู้ การช่วยในเรื่องของ องค์ความรู้ในเรื่องอย่างซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของการอบรมซอฟต์พาวเวอร์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ให้กับผู้ประกอบการหลายๆภาคส่วนรวมถึงผู้ประกอบการภาคเกษตรด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคุณลุงลุงแลนะคะ เป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิจิตรได้เลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มเนี่ย เป็นการมีการปลูกส้มโอท่าข่อย เป็นส้มโอ จี ไอ ของจังหวัด เพราะว่าลุงแลเนี่ยค่ะเป็นผู้รวบรวมส้มโอท่าข่อยระดับต้นๆของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้นะคะทางศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็เลยลงพื้นที่มาพูดคุยกับผู้ประกอบการนะคะ จะจะช่วยในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของช่องทางการตลาด ช่องทางการให้องค์ความรู้ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ได้มีการมาสอนในเรื่องของการทำบรามส้มโอนะคะ เพื่อจะผลักดันในเรื่องของบรามส้มโออะค่ะ ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัดพิจิตร เป็นภูมิปัญญาอย่างแท้จริงนะคะ โดยปกติอะค่ะ ภูมิปัญญา ของการทำบรามเนี่ยค่ะ จะทำแบบว่าทำแบบ basic แต่ของคุณลุงนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรในเรื่องของเครื่องสกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำบาล์มส้มโอโดยเฉพาะนะคะ โดยการเอาน้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาได้มาใส่ในบาล์มค่ะ ฝากไปนะคะ ถ้าเกิดว่าวิสาหกิจชุมชนที่อื่นในในพื้นที่หรือทั่วประเทศถ้าอยากจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจร นะคะ สามารถ search อยู่ในที่สสวก็ได้นะคะ คือสามารถเข้าไปหรือแม้กระทั่งว่าดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ได้จาก เอส เอ็ม อี Connect แล้วก็ยังมีมาตรการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการตอนนี้นะคะ รวมถึงผู้ประกอบการที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็จะเป็นในเรื่องของโครงการ บี ดี เอส เป็นโครงการช่วยจ่ายค่ะ เป็นโครงการเหมือนช่วยจ่ายกันคนละครึ่ง แปดสิบ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับสารสกัดจากเปลือกส้มโอนะครับสามารถนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ลุงแลจะมาบอกว่าได้ผลิตภัณฑ์อะไรไงบ้างลุงแลครับมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ทางมหาลัยเป็นการทดลองครับ
ครับ
ทดลองของทุกอย่างที่ที่ทำออกมานี่เป็นเป็นช่วงทดลองครับเป็นเอ่ออันนี้เป็นโลชั่นครับ
ครับ
เป็นโลชั่นน้ำมันหอมระเหยจากส้มโอท่าข่อยครับ
ครับ
เอ่อก็ตอนนี้ก็ทำมามาสองสามตัวอย่างเนาะที่ทางมหาลัยเอ่อ นเรศวรทำมาให้ครับเป็นเป็นการว่าทดทดลองครับ
ครับ ก็คือตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาเนี่ยก็คือยังอยู่ในช่วงของการวิจัยของมหาวิทยาลัยนเรศวร
ใช่ครับเป็นงานวิจัยด้วยใช่ครับ
ครับก็คืออ่าเป็นมีโลชั่นแล้วก็มีอะไรครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นชาชงของส้มโอท่าข่อยครับ เอ่อเป็นเป็นชาชงสองอย่างครับนี่คือมันเป็นแยมก็ทำได้ครับจริงๆอ่ะ
ครับ อ่าแยมทำได้อ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ นี่ครับ
ชาชงส้มโอนะครับอ่าซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็คือยังอยู่ในช่วงของการวิจัยแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆที่พร้อมจำหน่าย
ชาชงส้มโอ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือทางววสนับสนุนมาคือที่มามามาสอนให้ครับ
อ่า ครับ อ่าแล้วนั่นก็จะเป็นแบบพวกน้ำมันครีมต่างๆถูกไหมครับอ่าสเปรย์
ใช่ครับเป็นน้ำมันเป็นสเปรย์ครับอ่าเป็นสเปรย์
หอมระเหยก็คือช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายใช่ไหมครับคุณลุงครับ
หอมระเหยครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นการผ่อนผ่อนคลายครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นการทดลองเนาะยังไม่ยังไม่ยังเรายังไม่เข้าที่เนาะใช่ครับ
อ่า ก็อยู่ในช่วงทดลองอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมาเลือกผลิตภัณฑ์อย่างที่คุณลุงได้บอกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทางวิสาหกิจชุมชนทำก็คือบาล์มถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้มีกระบวนวิธีการทำยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
คือทางกลุ่มก็ยังทดลองทำอยู่ก็ก็สสวมาสนับสนุน
ครับ
สอนให้ทำอยู่ก็ตอนนี้ทางกลุ่มก็ คิดว่าจะทำทำทำตัวนี้อยู่ครับ
อืมทำยากไหมครับคุณลุง
ก็ก็ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็ ก็ทางสสวเขาก็มาเอาสูตรมาให้เราทำมาใช่ครับ
เอาสูตรมาเอาวิธีการทำมาให้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือใช้เปลือกส้มโอเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับเพราะเราต้องเอาน้ำมันที่เราสกัดออกมามาผสมเป็นส่วนผสมครับ
อ่า อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นในการทำบาล์มปกติทั่วไปแต่ว่า
ใช่ครับ
เรามีการนำตัวสารสกัดที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
มาเป็นส่วนผสมเป็นสารตั้งต้นในการทำบาล์มตัวนี้ด้วยอ่าคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับบาล์ม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่าช่วยกันผ่อนคลายให้ใช่ครับ
ผ่อนคลายอ่าก็เหมือนบาล์มทั่วไปเลยเพียงแต่ว่ากลิ่นก็คือจะเป็นสารสกัดอ่าจากเปลือกส้มโออ่า
ใช่ครับ
โหได้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะเลยครับคุณลุงอ่ะทีนี้ คุณลุงครับผมอยากให้พูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้มีการอนุรักษ์ในการปลูกส้มโอท่าข่อยไว้อยากให้คุณลุงได้พูดครับ
ผมภูมิใจมากครับที่ว่าทำส้มโอท่าข่อยเพราะว่า งานทุกอย่างที่ได้มาจาก สนับสนุนจากเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหรือเป็น ทางพาณิชย์สสว ววที่เขาเข้าทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยช่วยช่วยผมในกลุ่มเนี่ยผมก็ดีใจมากครับก็ภูมิใจเพราะว่าเราก็จะเดินไปข้างหน้าคิดว่าดีครับคิดว่าข้างหน้าน่าจะไปดีครับ อืมแล้วก็ทุกอย่างก็ที่ผมคนรู้จักอะไรมานี่ก็เพราะว่าส้มโอท่าข่อยครับ
อ่า
ครับ
คุณลุงครับแล้วเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะมาดูงานที่สวนของลุงนี่คือต้องติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
อ่าเรามีเพจอยู่ครับเพจเราก็คือเพจสวนส้มโอ
ครับ อ่ะสวนส้มโอเป็นเพจนี้เลยไหมครับคุณลุง
ใช่ครับ
ชาวสวนพาเที่ยวนะครับผมก็สามารถติดต่อคุณลุงมาได้หรือว่าผ่านเบอร์โทรศัพท์คุณลุงมีเบอร์โทรศัพท์มือถืออะไรครับ
มีครับศูนย์แปดเก้าครับสองหกเก้าสองเจ็ดสี่สามครับ
อ่าก็สามารถติดต่อลุงแลมาดูงานได้นะครับอ่า เมืองไทยดีๆนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไว้ติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมและลุงแลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ